NIA จับมือ สิบเจ็ด พันธมิตรลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมขับเคลื่อนย่านนวัตกรรมอารี สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า NIA ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในด้านการส่งเสริมและพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรมในพื้นที่ย่านนวัตกรรมอารี ร่วมกับ สิบเจ็ด พันธมิตร แบ่งเป็นภาคเอกชน เจ็ด หน่วยงาน เพื่อร่วมกันหาแนวทางส่งเสริมใช้นวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในย่านและบริเวณใกล้เคียง ทั้งด้านผลิตภัณฑ์บริการ สภาพแวดล้อม และโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการสร้างโมเดลการพัฒนาพื้นที่อารีให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาย่านนวัตกรรมอารี หรือว่า อารี Innovation District ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีเชิงลึกในสาขา อารีเทค ซึ่งประกอบด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ การพัฒนาเครื่องจักรกลขั้นสูงหรือว่า Robotics เทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนหรือว่า Immersive และการเชื่อมโยงหรือส่งข้อมูลด้วยระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งย่านนวัตกรรมที่เกิดจากการขับเคลื่อนของภาคเอกชนที่เห็นความสำคัญของนวัตกรรม ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีต่อระบบนวัตกรรมไทยในอนาคต